เราจะมาเริ่มตัดเลย ยายบอกเอาสั้นๆทรงอะไรก็ได้
เนี่ยหมอแต่งแก
ขอให้สั้น
แน่ก็4 เดือนได้แน่กัดเลย
ยายบอกว่า4 เดือนแล้วไม่ได้ตัด พอแม่แจ็คมาปุ๊บ
ตั้งรูเดือน ตั้งรูเดือน10
โอ้ตั้งแต่เดือน 10เลยยายบอก
ปลาเมีย จุกกัดอ่อน สกรู้เนาะ
นี่
เราแต่เตี้ยนไปกินด่วนไปหายทราย เดี๋ยวจึงโหเดี๋ยวจึง มองลอจีกับพี่โต้มาจะเจียดูเนาะเว้ย
เออเดี๋ยวไปลองซีเอ็มเกียร์นอก
เจียนอนพี่โต้เออขาย ตลาดนัด อีบิดตรงนี้จุกจิกเปียเล็ก กาคือกันเลย
ลื่นสิ
นกอ่อน
พี่อ่อน
เออ เดี๋ยวไปมือนกพี่อ่อนเนาะพี่ดิงเนาะไป แล้ว เนี่ยแต่พี่ดิงแล้ว ก็น่าจะพี่ดิงเอ๊ะเจ้าของ ก็ไปตั้งนานแล้ว เก่งตั้งเอาใกล้แล้วกี่กุนแล้ว
ไปโลกกระไดเราจะกู
ก็ได้กูกี่ถือ เจ้าของก็ไปหมดแล้วนะไป เตือนนะเนี่ยนะตุ เฮ้ยให้ไปมองกี่เตียว พี่ อันนี้พี่อ่อนพี่อ่อนพี่อ่อนฮะไปเพลงน้อยจีดูเลย ก็โอกาสอุ้งนอนจะฟ้าบอกจะนอนอยู่ฝั่งเหนือเนาะ ไม่กวดจะกวดในนาง
ยังไม่เสร็จยาย
จะเสร็จยังแม่จ๋า
ยัง
อีกนานนะแม่
เงยเงยหน้าขึ้น เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่เห็นไหมแม่แจ็คทำได้ทุกอย่างจริงๆไหนยายทวดดูสิ นี่ <laughs> ยิ้มให้หลานตัดผมให้เห็นไหมสวยเลย
เอ้ย หลานตัดผมแล้ว
นานๆหลานจะมาทีนี่ค่ะเห็นไหมแม่แจ็ค แม่แจ็คสักอย่างทำได้ทุกอย่างค่ะทุกคน ไหนยายทวด bye bye ก่อน bye bye ขอบคุณมากนะคะที่รับชมเห็นไหมยายยังแข็งแรงอยู่เลยจะ90แล้วเนอะ
บายบาย